ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว ArtTheBase ทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มห้าสิบแปดนาทีนะครับ ก็ เอ่อขอสุขสันต์ปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม รอเวลานับ ถอยหลังไปนะฮะ เอ่อ ก็ เอ่อปีหน้าครับผมจะทำคลิปอะไรให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วก็ปีนี้ก็ เอ่อมันมีผมทำช่องทำอะไรมาเยอะนะครับ มันก็จะ นี่หน่อยนะครับ ตอนนี้คือเสียงผมแบบผมง่วงมากอะตอนนี้ <laughs> เออนะครับ ใกล้แล้วทุกคน สามสิบเอ็ดธันวาสองพันยี่สิบสามครับ ยี่สิบห้า หก เจ็ด แปด สามสิบแล้วครับ สามสิบวิครับผม แทมแต่แดมแทมแต่แดมโอ้ย เก้าแล้วครับสี่สิบแล้วครับผม ตอนนี้พุจุดแล้วนะครับพุเริ่มจุดแล้ว สี่หกโอ้ย มือผมสั่นนะ <laughs> อุ้ย ดังสนั่นหวั่นไหวเลยครับ บ้านแทบถล่มอ่ะ ห้าวิสุดท้ายห้าวิสุดท้ายแปดเก้าเก้าเรียบร้อยครับผมหนึ่งมกราคมสองพันยี่สิบสี่นะครับ โอ้โห สุขสันต์ปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ ArtTheBase ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ตรงนี้ขอลาผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย